รายการค้าวันที่ 21 มกราคม จัดทำใบวางบิลเพื่อไปวางบิล บริษัท ไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน สำหรับเอกสารดังนี้ ใบส่งของ/ใบกำกับภาษี/ใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง SI0001/0003 ไปที่ระบบลูกหนี้
และวิเคราะห์หนี้ กดปุ่ม Workflow
เลือกใบวางบิล SL
เลขเอกสาร
0001 ใบวางบิลระบบขาย กดปุ่ม
โอเคค่ะ กดปุ่ม F3 เพิ่ม เลขที่และเลขที่เอกสารอ้างอิงนะคะ
ระบบจะทำการรันให้
เปลี่ยนแค่วันที่ เป็นวันที่ 21 01/2 รหัสลูก
ค้าเสร็จ
กด Enter ค่ะ
เลือก
เลขที่ส่งผิด
นะคะ เป็นบริษัท
ปูนซีเมนต์ไทยจำกัด
ค่ะ
เลข 4-01 บริษัท
ปูนซีเมนต์ไทยจำกัดค่ะ
เลขที่อ้างอิงนะคะ รายการอินวอยซ์เลขที่อ้างอิง ใส่
จุดกด Enter เลือก
อันที่หนึ่งค่ะ SI
0001/00003 ค่ะ
เอกสารอินวอยซ์ที่เลือกมีใบลดหนี้หรือใบเพิ่มหนี้อ้างถึง
ต้องการค้นมาด้วยหรือไม่ ตอบใช่ค่ะ
จากนั้นกด F10 บันทึกค่ะ ต้องการพิมพ์หรือไม่ตอบไม่ใช่ค่ะ กดปุ่ม Escape ยกเลิกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้ตอบใช่
ใช่ค่ะ
กดปุ่ม Escape ออกอีกครั้งค่ะ กด Cancel ค่ะ จบรายการค้าวันที่ 21 มกราคม